สวัสดีครับ วันนี้พี่ไอให้มา cast เกม บี ลอส นะครับ ไปเลยครับ เรามาดูเรื่องกันหน่อยนะฮะ เสียงน่ากลัวมากเลยฮะ เหตุการณ์นี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง คดีฆาตกรรม ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ไปเลยฮะ โศกนาฏกรรมครับ ฆ่าโหดห้าศพ พบเพียงสี่ศพ สี่ศพเองครับ อีกศพหนึ่งสงสัยไปเที่ยวเซเว่นครับ อีกหนึ่งศพยังคงเป็นปริศนาครับผม เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ เราจะมาหาทางออกกันนะครับ โอ้โห น่ากินชีสจังเลยครับ เดี๋ยวสั่งชีสมากินครับ เราหาทางออกกันฮะ จากห้องแคบ
ช่วงนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของ
ๆนะ ออกจาก ห้าศูนย์สี่ ครับ เราจะเดินไปเรื่อยครับผม
แต่ต้นรายการแปลกแต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้นที่หลายๆอำเภอด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่บ้านโนนสา
เดี๋ยวไปปิดเสียงโทรทัศน์กันฮะ เราจะไปไหนกันนะ
ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะแล้วก็
ไปห้องใครนะ
อำเภอกุมภาวาปี
เราไปดูกันดีกว่านะฮะ
อุดรธานีทั้งหมดสี่ศพด้วยกันนะคะโดยทางพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จรัสเดช
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ข้างในไหมนะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทประจักษ์ชัยประดิษฐ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
เปิดไม่ได้ฮะไม่มีกุญแจฮะ ไปหาต่อนะ
ร่วมประชุมกับตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการไปตรวจสอบป่าช้าทั้งสองแห่งที่มีเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้าไปขโมยศพ
เสียงใครฮะ เสียงใคร
ส่วนใหญ่ที่ขโมยไปเน้นเฉพาะขโมยเอาส่วนที่เป็นศีรษะไป
เราไปดูกันนะฮะ
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้าร้องเรียนเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมที่อย่างที่บอกไปค่ะว่าแม้แต่ศพคนตายก็ยังไปรบกวน
มีอะไรไหมนะ
ซึ่งทางตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่กองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานี
ไม่มีฮะ เสียงโทรทัศน์ฮะ
และฝ่ายสืบสวนในท้องที่ก็สามารถสืบสวนแล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยมาได้สี่คนค่ะเป็นพระธุดงค์ชื่อพระอุ่นอธิโยหรือนายอุ่นอุ่นเรือนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นายอุดมแสงแก้วนายขุนทองเกตหมูและนายวรพงษ์เสนาพลค่ะ
เราไปดูโทรทัศน์กันฮะ เอาละฮะ ไปดีกว่าฮะ เขตก่อสร้างห้ามเข้านะฮะ
สอบปากคำพระอุ่น
เราจะไปดูกันนะฮะ
ก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องขโมยศพ
เปิดเองฮะ
ขณะที่นายขุนทองเกตหมูก็ยอมเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยร่วมกับพระอุ่นกับพวก
เราต้องไปพิสูจน์ฮะ ไปเลยฮะ
ขุดศพนำศีรษะของศพสองพี่น้องที่เสียชีวิตจากการจมน้ำไปทำพิธีทาง
เราไปชั้นไหนกันดีนะฮะ ชั้นห้าฮะ มา ไฟดับฮะ ไฟดับ สงสัยไม่ได้จ่ายค่าไฟฮะ อืม อ่า เอไฟฉายอยู่ไหนนะฮะไฟฉาย โหนะ ไปทางไหนฮะไฟฉายอยู่ไหนฮะ เราเดินหาปลั๊กไฟก่อนฮะ สงสัยจะไม่มีฮะ ออกทางออกนะฮะ อ๋อสว่างแล้วฮะ อ่าหน้าวังเวงเหลือเกินฮะเราต้องเดินไปพิสูจน์ฮะ มันมีอะไรฮะ เดี๋ยวไป หาริวจิตสัมผัสก่อนฮะ จ๊ะ เอ๊ะ ทำไมไม่มีปลั๊กไฟนะ เสียงอะไรฮะเสียงอะไรฮะ อ๋อไม่มีอะไรฮะเสียงเก้าอี้ฮะ ฮะ ล้างมือก่อนฮะ หาทางเจอทางออกแล้วฮะ เอ๊ะทำไมไม่มีใครอยู่เลยนะ วิ่งสิฮะ เสียงอะไรตกฮะเราต้องไปหากันนะฮะ อ๋อสงสัยเขามาเก็บค่าที่ฮะ เราต้องไปถามหาเขาฮะ ประตูเปิดเองฮะ อ้าว ชิบหายแล้วกูจะออกยังไงล่ะทีนี้ พอแล้วมั้งฮะ อ้าวทางตัน อ้าวมันทำไมเดินไม่ได้ฮะ
เห็นเปล่า
อ๋อ หญิงสาวแสนสวยฮะ ไม่ไปละ สัตว์เอ้ย ไฟฉายก็ไม่มีให้ฮะแล้วจะออกไงล่ะฮะทีนี้ พอแล้วมั้งฮะ หลอนแล้วเนี่ยฮะ โดดตึกตายเลยฮะ เฮ้ยมีตุ๊กแกนะฮะ โอ้โหโดนกินตับเนี่ยฮะวิ่งฮะ โอ้โห เสียงอะไรฮะ เปิดต้อนรับด้วยมารยาทดีนะเรา มีอะไรป่ะนะ เฮ้มีคนปิดประตูด้วยฮะ เหมือนจะเดินวนๆนะ ออกก็ไม่ได้ด้วยฮะ เอ้ยมีคนร้องเพลงให้ฟังนะฮะ ขนลุกแล้วฮะขนลุกแล้วฮะ ขนลุกแล้วฮะ เย้มาแล้วมาแล้ว ไม่ไปฮะไม่ไปฮะ เราไม่ไปฮะ เราลงลิฟต์เลยฮะ เอาไปไม่ได้นะฮะ ลิฟต์ปิด สงสัยไม่ได้ซ่อมไฟลิฟต์ฮะ อ่า เสียงทำไมเงียบๆฮะ นี่เราจะไปไหนกันนะฮะ ขวาร้ายซ้ายดีฮะ น่าจะเจอทางออกแล้วฮะ เสียงทำไมเงียบฮะ เอ๊ะ เดินถอยหลังก็ไม่ได้ฮะ เสียงใครร้องฮะ ใจเย็นฮะ ใจเย็นฮะ แต่ผมจะไปช่วยคุณเอง แม่สาวน้อย เอ๊ะเรามาจากทางไหนนะ ใครใครฮะ ใครฮะ มีใครอยู่ข้างในไหมฮะ เราตามไปดูก่อนฮะ เขาเขาเป็นใครฮะ ไปไม่ได้ฮะ เรามาจากทางไหนฮะ ขึ้นไปนอนกันฮะ ง่วงง่วงง่วง ไปนะฮะ ต้องไปต่อแล้วฮะ สำรวจก่อน สำรวจก่อนว่าไปไหน ทำไมห้องเงียบจังเลยฮะ เอ๊ะเราทำไมเดินต่อไม่ได้ฮะ มาแล้วฮะ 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 เสียงหัวใจเต้นแรงมากฮะ สงสัยจะอยากแดนนะ เอาละมั้งฮะ แค่นี้ก็รู้แล้วมั้งเกมนี้เป็นยังไงฮะ จ๊ะเอ๋ ทำไมไม่มีผู้หญิงเลยนะ โรงพยาบาลนี้ไม่น่าเข้าฮะน่ากลัวเหลือเกิน จะไม่มาอีกครั้งครับ จะไม่แพ้ เอ็น บี เอ นะครับ เสียงอะไรครับ เสียงหลอดไฟแตกฮะวิ่งนี่ฮะ โอ้โห มืดเหลือเกินมีทางอื่นไหมนะ อืม ลองอีกนะฮะ น่าจะพอได้แล้วมั้งฮะ มีเสียงพระนะฮะ เราต้องไปพิสูจน์ฮะในห้องนี้มีอะไรฮะ เราต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ฮะ เราจะออกทางไหนแล้วฮะ ออกทางเข้าก็ได้ฮะ เอาละมั้งร้อนแล้ว เรามาทางไหนฮะเมื่อกี้ แล้วเราจะออกทางไหน หาทางออกไม่เจอฮะ เปิดประตูให้ผมหน่อย เดินไปมุมมืดฮะ เอ๊ะทำไมมันไม่เห็นแสงสว่างถอยหลังเถอะ ต้องไปทางนี้ทางเดียวสินะ โอ้ไม่แม่สาวน้อย เดี๋ยวนะ แล้วเราจะออกยังไงล่ะนี่ แม่สาวน้อย ทำไมเงียบจังเลย ไอ้เหี้ย เจอทางออกสักทีเถอะนะ เหมือนกูเดินอยู่ที่เดิมเลยฮะ ว้ายมีเสียงหัวเราะด้วยฮะ แอบก่อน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 ฮะแอบก่อนแอบก่อนเออ แอบนะแอบก่อน ยังไงนะฮะ ถอยถอยถอยก่อนนะถอยก่อน แอบก่อนนะ จ๊ะเอ๋อะ เมื่อไหร่จะจบนะเกมเนี้ย ทุกคนต้องลองเล่นนะ พอดีไหมนะ มารยาทดีฮะเจ้าของบ้าน เปิดบ้านซะอย่างนี้เราก็ต้องไปเลยครับเขาต้อนรับ อ่า เดินก่อนนะ อืม หัวเราะนะฮะ ให้เจอหน้านะ ยกมือไหว้ให้ดูเนี่ย ไฟชงไฟฉายก็ไม่มีให้ เกมนี้ต้องหาไฟฉายป่ะครับ จะไปดีไหมนะ ต้องไปนะฮะมาขนาดนี้แหละ ต้องไปเก็บของนะครับของเขาตก คนโหลดมาแล้วไม่เล่นนะ ไอคนที่ไม่ได้โหลดมาเนี่ยต้องมานั่งเล่นนะฮะ ไปทางไหนนะฮะทีนี้ อืม ไม่ต้องมาต้อนรับขนาดนั้นก็ได้ฮะ หมอบฮะหมอบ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  อืม เอาหน้า อืม เปิดต้อนรับอย่างนี้ฮะ น่าจะอยู่ข้างบนไม่น่าลงมาเลยฮะ เปิดประตูสิฮะ จะออกฮะ จะออก เปิด บอกให้เปิดฮะ เปิด วิ่งสิฮะ โอ้ย มาทำไมล่ะห้องนี้ โดดกำแพงเลยครับ อืม ไปไม่ได้อีก เฮ้ย เราจะเข้าไปทำไมเนี่ย เอ๊ะ เหมือนเดินมาวนทางเดิมเลยฮะ อืม ทำไมเขาไม่เปิดลิฟต์ให้เราใช้ฮะ อ๋อ ทางตันแล้วฮะ จบแล้วฮะ อ้าว อีกทางฮะ อีกทาง เอ๊ะ เรา เราอยู่ชั้นไหนแล้วฮะ เปิดลิฟต์นะฮะ เข้าไม่ได้ฮะ สัตว์ เข้าไม่ได้แล้วทำไว้ทำไม แหม ไม่เงียบสิฮะ ไม่เงียบ อืม โอ้ แม่สาวน้อย บรรยากาศเงียบ น่าร้องเพลงผีโลงเย็นแล้วกันนะ เงียบผิดปกติฮะ ค่อยๆย่องฮะ ในห้องมีอะไรไหมนะ ปิดเสียงเล่นก็ได้มั้งฮะ ห้องนี้น่าจะเย็นนะ แต่ไม่เข้าดีกว่า วิ่งฮะ วิ่งฮะ วิ่ง วิ่งฮะ วิ่ง วิ่งฮะ วิ่งฮะ วิ่ง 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 วิ่งฮะ วิ่ง วิ่ง วิ่งฮะ วิ่ง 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 วิ่งหนี วิ่ง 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 วาย ทางตันนะ อ่าจบแล้วฮะแสดงว่าเราจบแล้วฮะจบจบฮะ ครับวันนี้ครับสวัสดีขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เราก็ตามเจอแล้วครับ ครับขอบคุณ เอส พี ยู ครับสนับสนุนเกมนี้ครับ โอเคฮะสวัสดีฮะ